สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้อยู่กับรายการล้านหนึ่งชมสวนอีกเช่นเคยครับแต่วันนี้ล้านหนึ่งมีว่านอีกชนิดหนึ่งนะครับมาฝากท่านผู้ชมที่ติดตามรายการชีวิตจะสดใสในใจมีธรรมชาติและดอกไม้ก่อนที่เราจะไปชมต้นว่านวันนี้ล้านหนึ่งมีดอกแคทลียาราชินีมาฝากท่านผู้ชมครับกำลังเบ่งบานดอกสวยมากเดี๋ยวเราไปชมกันครับไปกันเลยครับ ครับช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงปลายฝนต้นหนาวนะครับมีทั้งฝนมีทั้งหนาวดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับจากรายการล้านหนึ่งชมสวนวันนี้ล้านหนึ่งจะมีดอกแคทลียาราชินีมาฝากท่านผู้ชมครับ ครับท่านผู้ชมครับนี่แหละครับคือดอกกล้วยไม้ของล้านหนึ่งครับสวยงามมากๆนะครับออกมาสองดอกชื่นใจมากปลูกมาตั้งหลายปีแต่ปีที่แล้วก็ออกดอกนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าดอกเล็กนิดเดียวแต่ปีนี้ดอกใหญ่มากแล้วมีกลิ่นหอมมากเลยนะครับชนิดนี้ ดอกกล้วยไม้แคทลียาราชินีนั่นเองนะครับชื่อผิดพลาดประการใดล้านหนึ่งต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าตอนที่ซื้อมาคนขายบอกว่าเป็นชื่อนี้ครับ ปีที่แล้วต้นนิดเดียวนะครับแต่ปีนี้อืมต้นโตแล้วก็ออกหน่อมามาได้หลายต้นแล้วครับ เดี๋ยวปีหน้าคงจะเป็นพุ่ม ดอกคงจะเยอะกว่านี้ครับ ครับวันนี้ก็มีดอกไม้สวยๆมาฝากท่านผู้ชมที่ติดตามนะครับแล้วต่อไปเราจะไปชมต้นว่านข่าจืดกันครับไปกันเลยครับ เนี่ยครับคือลักษณะของว่านข่าจืด ใบจะมี ออกด่างๆขาวๆนะครับข่าจืด แต่ว่านชนิดนี้ก็มีดอกนะครับดอกจะออกคล้ายๆข่าครับแต่ดอกเป็นสีขาว ปีที่แล้วออกดอกให้ชมครับ กระถางนี้เริ่มปลูกได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับแยกจากกอแม่เดี๋ยวร้านหนึ่งจะให้ชมกอแม่ครับ ปีที่แล้วปลูกลงดินนะครับไม่สวยครับต้องปลูกใส่กระถาง เลี้ยงใส่กระถางนะครับจะสวยงามมากข่าจืด แถวบ้านล้านหนึ่งนะครับ แต่จังหวัดอื่นล้านหนึ่งก็ไม่แน่ใจครับว่าปลูกลงดินจะสวยไหม ก็ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศนะครับ ท่านผู้ชมก็ลองปลูกดูครับ แต่สำหรับล้านหนึ่งปลูกใส่กระถางสวยครับ ปลูกลงดินไม่สวย แต่ปีนี้สวยมาก เดี๋ยวเราไปชมกอแม่กันครับ กอแม่พันธุ์ล้านหนึ่งเอาขึ้นมาไว้บนบ้านนะครับ เพิ่งจะยกขึ้นมาเมื่อกี้เองครับว่าจะถ่าย ถ่ายคลิปแต่ว่าแสงไม่พอครับ แต่ตอนนี้อากาศเริ่ม เริ่มสว่างขึ้นมาก็เริ่มจะชัดแล้วครับ เพราะว่าล้านหนึ่งถ่ายตอนเช้าๆครับ ไม่มีเวลา ล้านหนึ่งต้องไปทำงาน แต่วันนี้อยากทำคลิปครับ เพราะว่าขาดช่วงมา หลายวันแล้วครับ อยากคิดถึงท่านผู้ชมที่ติดตาม เดี๋ยวท่านผู้ชมจะเบื่อทำไมล้านหนึ่งไม่มีคลิปลงมานะครับ วันนี้ก็ให้ชม ว่านไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าสู่ ล้านหนึ่งพาเที่ยว เดี๋ยวว่างๆจะพาไปเที่ยวที่ไหน ก็อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็กด ซับสไครบ์ ไว้เลยนะครับ กดกระดิ่งไว้เลยครับ เดี๋ยวจะไม่พลาดโอกาส ชมคลิปต่อไปครับ เนี่ยครับ คือว่านข่าจืด ใบสวยนะครับ ท่านผู้ชมที่ยังไม่มีหามาปลูกไว้เลยนะครับ เป็นว่านใบสวยแล้วก็มีสรรพคุณครับ สรรพคุณก็จะเป็น ยาเบื่อเมานะครับ ใช้หัวหรือแง่งนะครับ กินสดๆได้ครับ ครับ ท่านผู้ชมครับ สรรพคุณของว่านข่าจืดก็ นำเง่าหรือแง่งนะครับ แก้พิษเบื่อเมาโดยรับประทานหัวว่านสดๆ หรือนำหัวว่านมาฝนกับน้ำมะนาวแล้วก็ดื่มนะครับ แก้พิษจะหายไปครับ นี่คือสรรพคุณของว่านข่าจืดครับ ท่านผู้ชมที่ยังไม่มี ก็หามาปลูกนะครับ สรรพคุณดีมากๆ แล้วก็ต้นสวย ดูลักษณะของต้นครับ คล้ายๆข่าครับ แต่ว่ามีใบออก ขาวด่างสวยจริงๆครับ เป็นไม้ประดับก็สวยนะครับ ดูลักษณะของใบ ความด่าง นี่ครับ ด่างสวย จะออกฮาร์ป ถ้าถ้าถ้าฮาร์ปนี่น่าจะสวยนะครับ ท่านผู้ชม แต่ว่าตัวนี้ไม่ฮาร์ปครับ เป็นด่าง ด่างขาว แต่ก็สวยครับ เง่าก็เหมือนข่าเลยครับ ท่านผู้ชมเหมือนข่า หัวก็เหมือนข่า กอนี้ล้านหนึ่งได้แยกลูกออกไปปลูกได้อีกสามกระถางแล้วนะครับ แต่ว่าก็ยังไม่อยากแยกเยอะ ถ้าแยกเยอะแล้วไม่สวย ล้านหนึ่งชอบสวยๆ กอใหญ่ๆ นะครับ ถ้ากอใหญ่ๆแล้วมันจะสวยดูแบบ สดชื่นครับ เป็นไม้ประดับได้ เป็น เป็นว่าน มีสรรพคุณมากมายนะครับ ว่านวันนี้ล้านหนึ่งก็อยากให้ท่านผู้ชมไปหามาปลูกนะครับ ครับวันนี้เป็นเป็นไงบ้างครับมาทำความรู้จักกับว่านข่าจืดท่านผู้ชมที่เริ่มสะสมว่านก็อย่าลืมหามาปลูกกันนะครับเป็นว่านที่สวยงามแล้วก็มีสรรพคุณด้านยานั่นเองครับวันนี้รายการล้านหนึ่งชมสวนต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมและให้กำลังใจแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ล้านหนึ่งด้วยนะครับวันนี้ล้านหนึ่งต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับบ๊ายบายครับเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้า